สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเย็นนะจ๊ะ วันนี้จะนำเสนอเมนูผัดกะเพรานะคะกะเพราไก่จ้า ยายไก่จะผัดกะเพราไก่นะจ๊ะ ก่อนแรกเราก็มาผัดพริกก่อน ผัดพริกผัดกระเทียมก่อนนะจ๊ะ ผัดพริกผัดกระเทียมก่อนเด้อ ผัดพริกผัดกระเทียมให้หอมนะจ๊ะทุกคนจ๋า ผัดให้หอม หอมกรุ่นหอมกรุ่น เฮ็ดกับข้าวยามแลงค่ะไว้เพื่อหลานนำเนาะหลานเลิกงานมาก็สิได้กินเนาะหลานเลิก2 ทุ่มเนาะ ผัดกะเพรานะจ๊ะผัดกะเพรา ไก่กระเทียมกับพริกของเราก็เริ่มหอมแล้วนะจ๊ะ เมนูผัดกะเพรานะจ๊ะ ผัดกะเพราไก่นะพี่น้อง กระเทียมก็เริ่มหอมแล้วเด้อกระเทียม หอมกระเทียม ผัดกระเทียมกับพริกขี้หนู พริกขี้หนูแดงจินดานะจ๊ะ ใส่ไก่ลงไป ใส่ไก่ลงไปนะจ๊ะใส่ลงไป ไก่ไร้กระดูกนะจ๊ะไก่ไร้กระดูก ไม่มีกระดูกนะจ๊ะ ไก่ของเราจะไม่มีกระดูกนะจ๊ะ ผัดกะเพรานะคะทุกคนจ๋า ไม่มีกระดูกกระเดี่ยวเด้อนี่ ผัดกะเพราไร้น้ำมัน น้ำมันนิดเดียว เราก็จะใส่น้ำเปล่าลงไปนิดนึงนะคะน้ำเปล่า น้ำที่สะอาดเนี่ยใส่ลงไปนิดนึงนะจ๊ะ ไม่ต้องใส่เยอะ เดี๋ยวค่อยใส่เนาะน้ำเปล่าเดี๋ยวค่อยใส่นะจ๊ะ มาปรุงเครื่องกันก่อนก็ได้นะเดี๋ยวค่อยใส่นะจ๊ะ เราก็จะมาใส่น้ำมันหอยสักหน่อยนึงอ่ะ ใส่น้ำมันหอยนะจ๊ะน้ำมันหอยเอาจุกออกไปเลย นี่น้ำมันหอยนะจ๊ะนี่คือน้ำมันหอยของเรา อันนี้ก็รสดี ผัดกะเพราก็ต้องเติมรสดีไปนิดนึงอย่าใส่เยอะเดี๋ยวเค็ม ซีอิ๊วดำของค่อยอยู่ไหน มา ใส่ซีอิ๊วดำด้วยนะคะน้ำไม่ต้องใส่หรอกมั้งน้ำในไก่มันก็ออกแล้วเนาะ ชูรสค่ะชูรส น้ำตาลทรายด้วยนะจ๊ะขาดไม่ได้ก็คือน้ำตาลทรายนะจ๊ะ ขาดไม่ได้ก็คือน้ำตาลทรายของเรานะจ๊ะ ใส่ไปนิดนึงอย่าใส่เยอะเดี๋ยวมันหวาน หวานแล้วมันจะบะเซ ใส่น้ำไม่ต้องใส่แล้วมั้งน้ำไก่ก็ออกแล้ว อันนี้ก็คือใบกะเพราของเรานะจ๊ะใส่ลงไป เพิ่มรสชาติแล้วไม่ต้องใส่น้ำแล้วน้ำไก่มันออก ใส่แล้วมันจะไม่อร่อย ผัดกะเพราไก่ไร้กระดูกนะจ๊ะ ผัดกะเพราไก่ไร้กระดูกจ้าทุกคนจ้า เดี๋ยวเราจะมาชิมรสชาติดูก่อนนะว่าขาดอะไรเนาะ ชิมรสชาติดูก่อนนะจ๊ะ ว่ามันขาดอะไร ชิมดูก่อนนะ ขาดน้ำปลา เราก็จะใส่ซอสปรุงรสไปสักหน่อยหนึ่งนะจ๊ะใส่ซอสปรุงรส น้ำปลา รสชาติพอดีแล้วนะจ๊ะ รสชาติของเราก็พอดีแล้วนะจ๊ะ ผัดกะเพราไก่ไร้น้ำมันนะจ๊ะทุกคนจ๋า สุกแล้วจ้า มากินนำกันเด้อพี่น้องจ๋าสุกแล้ว มากินผัดกะเพราด้วยกันนะจ๊ะสุกแล้วนะจ๊ะพอแล้วไม่ต้องใส่น้ำพอดีเลย มากินผัดกะเพรากับยายไก่นะจ๊ะทุกคนมาตักใส่จานเลยพร้อมเสิร์ฟปิดแก๊สค่ะปิดแก๊ส ปิดแก๊สนะจ๊ะ รสชาติพอดีเลย ตักใส่จานนะจ๊ะตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟจ้า เมนูกะเพราไร้กระดูกนะคะกะเพราไก่ไร้กระดูก ไก่ไม่มีกระดูกนะจ๊ะ เมนูของเราก็เสร็จแล้วนะจ๊ะผัดกะเพราไก่นะจ๊ะทุกคนจ๋านี่ เป็นตาแซ่บบ่ มากินนำกันจ้าแซ่บแซ่บ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆ ขอขอบคุณทุกท่านค่ะที่มารับชม สวัสดีค่ะ